อ่าวันนี้นะครับผมผมมา พูด ถึงเพลงนกกันสักหน่อยนะครับผมมาวิเคราะห์พูดให้ฟังนะครับผมสรุปเรื่องของเพลงนกเลยนะครับผม เจาะเกราะเพลงนกกรงหัวจุกนะครับผมสรุปไม่ ดังนี้มาลองฟังกันดูนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมเรื่องว่าด้วยเรื่องเพลงนกกรงหัวจุกนะครับผม ผมก็ได้นิยามสรุปมาดังนี้นะครับผม ร้องมีหน้ากลางปลายนับเป็นหนึ่งเพลงนะครับผม เพลงสามเช่นควิกไควยอ เพลงสี่จกควิกไควยอ เพลงห้า จกควิกควอฟิเลียวอ่า เพลงหก จกฟิกกอลิกตีฟอก สองคำนะครับผมไม่นับเป็นเพลงนะครับผมฟิกเฟี้ยว ไม่สามารถเอามานับเป็นเพลงนกกรงหัวจุกได้นะครับผมวันนี้ผม ตั้งใจสรุปบทความสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันแบบไม่ยุ่งยากนะครับผมยกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับผม เอฟ ซี มือใหม่จะได้เข้าใจกันไปด้วยนะครับผมอ่ามาฟังกันต่อนะครับผม เพลงเสียปิดปิ้วหรือที่เพื่อนๆได้ยินกันว่าวิดวิว อ่าเพื่อนๆก็นิยามไปว่าเป็นเพลงเสียนะครับผมที่เพื่อนๆหลายคนทักมาบอกผมในช่องนะครับผมว่า พี่นกผมมันร้องเพี้ยนมันร้องวิดวิว แต่คนส่วนใหญ่เขาจะ อ่าถ้าคนฟังดีๆได้ยินนะครับผมมันคือปิดปิ้วนะไม่ใช่วิดวิว อ่าปิดปิ้วปิดปิ้ว แต่หลายคนจะฟังไปออกวอเวนนะวิดวิวที่ผม อ่าได้สัมผัสมานะครับผมตั้งแต่ได้ทำช่องนี้มา เอฟ ซี จะบอกว่าวิดวิวนะครับผมแต่จริงๆมันคือปิดปิ้วนั่นเอง อ่าและที่ถามกันมาเยอะมากคือแม่บทคืออะไร แม่บทก็คือคำลงท้ายนั่นเองนะครับผม แม่ยอคืออะไร อ่า ก็คือจกควิกไควยอคำลงท้ายนั่นเองนะครับผม เอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะแม่เลี้ยวคืออะไร ก็คือจกควิกไควเลี้ยวเออเลี้ยว คำลงท้ายเพื่อนๆสังเกตคำท้ายนั่นแม่บทจะอยู่ท้ายนะครับผม แม่เลี้ยงก็แม่เลี้ยงนะครับผมก็คือจกควิกไควเลี้ยงเออเอามาให้ได้ยินแบบชัดๆจอกเกลาะแบบง่ายๆสรุปเพลงนกกรงหัวจุกให้ได้ฟังแล้วต่อมาเพลงฝกนะครับผมก็คือจอกควิกไควฝก คำท้ายนั่นเองนะครับผมคำท้ายที่เพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้ง่ายและก็ฟังได้อย่าง เออลื่นหูนะ เราจับสังเกตง่ายๆนะครับผมเนื่องจากผมตั้งใจเอามาบอกนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนไม่เข้าใจเพลงนกนะครับผมเอามาสรุปให้ฟัง เปิดฟังเปิดธรรมานและฟังไปด้วยก็ได้นะครับผม อ่าโฆษณาไม่ข้ามก็ดีเลยนะครับผมได้ประโยชน์ต่อผม เออขอบคุณมากนะครับผม อ่าแล้วก็เบิ้ลหน้า เบิ้ลหน้าเบิ้ลยังไงหลายคนสงสัย มาฟังนะครับผม ก็คือจกควีกจกควีก กอลิกติฟกนั่นเองนะครับผมนั่นคือ นกกรงหัวจุกเบิ้ลหน้า เพลงเบิ้ลเพลงเบิ้ลนี่ทุกคนเข้าใจกันอยู่แล้วนะควิกไว้หยอควิกไว้หยอเห็นไหมสองทีเขาเรียกเบิ้ลอันนี้ basic ที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับผมเอามาย้ำเอามาบอกนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้รับข่าวสารนะครับผมที่ถูกต้องนะเพราะว่าบางคนเพิ่งเปิดมาเห็นคลิปนี้นะครับผมไม่ต้องย้อนไปคลิปที่ผมทำตั้งแต่แรกๆนู้นนะครับผมมันไกลนะครับผม แต่บางอย่างเมื่อก่อนนะผมจะอธิบายมาเป็นโดยรวมนะครับผม ไม่ได้สรุปมาเป็นข้อๆแบบนี้นะครับผมอ่าสรุปมาเป็นข้อๆของคลิปนี้นะครับผมจะเอาแต่ใจความสำคัญเลยนะครับผมเอามาบอกนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะพูดโดยรวมบางคนก็อาจจะไม่เห็นภาพไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเราบอกสั้นๆแบบนี้มันจะได้ใจความแล้วก็ โจ่งแจ้งมากกว่านะครับผมแล้วก็ตั้งใจทำคลิปแบบนี้มาให้ได้ฟังกันนะครับผม และก็ต่อมานะครับผมเพลงร้อย ฟิกไฟยอฟิกไฟฟก อ่าแต่ว่าอ่า แต่ละคนที่ผมถามมามันก็ไม่เหมือนกันนะ คนหนึ่งบอกผมฟิกไฟยอฟิกไฟฟก อีกคนหนึ่งบอกผมหน้าสามหลังสี่หน้าสี่หลังสามร้องวนกันไปคือเพลงร้อย แต่อีกคนหนึ่งบอกผมฟิกไฟยอแล้วก็ฟิกไฟที่ฟกฟิกไฟฟก อ่าสามสามแต่เป็นสามคนละเพลงกับร้องหน้าสามหลังสี่หน้าสี่หลังสาม อันนี้ก็เพื่อนๆต้องใช้วิจ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเพราะว่าบางอย่างนะผมไม่รู้ผมก็ต้องไปถามคนที่เขาเซียนนะครับผม เออเพราะผมก็ไม่ได้เซียนนะผมก็รวบรวมข้อมูลเอามาให้เพื่อนๆเหมือนกันนะครับผม อ่าไอเพลงร้อยนี่ก็มีอาจารย์สองท่านนะครับผมก็ไม่เหมือนกันนะ ใครรู้ของจริงก็สามารถพูดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่าไอเพลงร้อยนะครับผมผมก็ได้ถามมันมันมันก็มีคนบอกสองแบบนี้นะครับผม ฟิกไฟหย่อฟิกไฟฝก อ่านี่คือเพลงร้อยอีกคนหนึ่งบอกมานะ อีกคนหนึ่งบอกหน้าสามหลังสี่หน้าสี่หลังสามร้องวนไป เออ แต่มันน่าจะใช่เพลงร้อยทั้งสองนั่นแหละนะครับผม อืม พอพูดถึงเพลงนกนะครับผม นกกรงหัวจุกที่จะร้องได้หลายพยางค์นะมันขึ้นอยู่กับ ไอ คิว ของนกความสามารถของนกด้วยนะครับผมบางตัวมันร้องได้สูงสุดแค่สามนะครับผมเราพยายามขนาดไหน มันได้แค่สามให้เพื่อนๆคิดไปในทิศทางที่ว่าเพื่อนๆเรียนหนังสือสี่สิบคนนะครับผม มันไม่ได้หัวดีทั้งสี่สิบคนนะครับผม มันมีอันดับหนึ่ง สอง สาม ท็อปสามมันมีแค่สามคนถูกไหม เพราะฉะนั้นนกกรงหัวจุกเหมือนกันมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะที่สามารถเรียนเสียงได้ไปถึงหก เจ็ด มันหายากนะครับผมนกกรงหัวจุกที่เรียนเรียนเสียงพยางค์ได้ยาวๆ สูงๆถ้านกตัวไหนร้องได้คือมันเก่งมากนะครับผม อ่าผมเลยตั้งใจจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจในเพลงนกกรงหัวจุกมากขึ้น หวังว่า ได้สักนิดก็ยังดีนะครับผมคิดว่าได้ความรู้จาก คลิปช่องผมนะครับผมสักนิด แม้นิดน้อยก็ยังดีนะครับผมให้เป็นว่ายังไงอะเพื่อนๆเข้ามาแล้วเจอ ความรู้ที่เป็นความรู้จริงๆ เออเราสามารถเออเราได้ความรู้เข้าหัวนะใครก็ดีใจนะเหมือนเราทำงานไปด้วยเราเปิด ฟังไปด้วย ว่าเพลงนกกรงหัวจุกมันมีตามนี้นะเหมือนเหมือนผมเริ่มเริ่มเลี้ยงตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้มีใครสอนนะครับผมเราก็ต้อง ศึกษานะครับผมก็ถามมาจากเพื่อนๆนะครับผม อ่าแต่เมื่อเราเลี้ยงนกไปสักระยะนะเราไปซื้อนกซื้อนู้นซื้อนี้นะครับผมเราไปเจอคนที่ชอบนกเหมือนกันเขาก็แบ่งปันความรู้ให้นะเขาก็ให้นะครับผมเราก็ต้องไปเก็บความรู้จากคนที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วนะ เออและสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ